สวัสดีจ้าพี่น้องเบิงเบิงเบิงพวกเจ้าออนซอสดอกไม้น้ำข่อยบ่พี่น้องพวกเจ้าเบิงพวกเจ้าเบิง มีแต่ดอกอันนี้ล้วนๆไหมพี่น้องเบิง สีแดงนี่ไหมพี่น้อง งามค่ะงามเน่ดีเด้อพี่น้องเบิง พวกเหรอ เป็นทางยาวพวกเหรอพี่น้องพวกเหรอพวกเหรอ พวกเหรอ ปลาทางนี้บ่แมนปลาทางพี่อีกพี่น้องพี่ไปอีกป้าหนึ่งอะ พวกเหรอพี่น้อง แล้วมันนี่ก็สิมีตั้งแต่อพาร์ตเมนต์เบิดได้พี่น้องนี่เบิ่ง ตาลายได้พี่น้อง พวกเหรอขอเอาซ้อนไหมพี่น้องขอเห็นดอกไม้ไหมเบิ่งเบิ่งพวกแก้วเบิ่ง พวกเหรอ พวกเหรอ งามเนาะพี่น้องเนาะพวกน่ะ เขาเฮ็ดทางในห้องยางพี่น้องอืม อืม ล่ะนี่ตั้งแต่ดอกอันเดียวพี่น้องเบิ่ง ล่ะงามค่ะงามแน่พี่น้อง พวกน่ะ ล่ะงามค่ะงามแน่เนาะพี่น้อง ฟังทางนี้ก็สิมันก็สิเป็นลานจอดรถพูนยาวไปหอดพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น ลานจอดรถเบิดได้พี่น้องนี่นี่ ผู้ใดที่เขามาพักอ่าพวกอพาร์ตเมนต์พักนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เจ้าก็มาจอดรถไว้นี่แต่ก็ได้เสียเงินได้พี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง พามาเล่นปาร์คกูเขาจะมีปาร์คอยู่ข้างอพาร์ตเมนต์พี่น้อง คนหลายครับพี่น้องมีถ้าอพาร์ตเมนต์เบิดได้พี่น้องนี่เต็มอยู่พี่น้องนี่เบิ่ง เขามาเฮ็ดปาร์คน้อยๆไว้นี่ล่ะพี่น้องมั้ง มั่งลูกข่อยพากันเล่นพี่น้อง มันพากันชีนนั่นพี่น้อง ว่ามันพากันชีนั่นล่ะพี่น้องว่าล่ะ ว่า เป็นร้านจอดรถเบิดล่ะพี่น้องมู่นี่ สิเป็นปาร์คน้อยๆเป็นวงกลมอยู่ดอกพี่น้องนี่เบิ่งนี่ นี่เป็นปาร์คค่อยๆใหญ่ดอกพี่น้องนี่ นี่มองเล่นเล็กน้อยเด้อพี่น้องโอ้ยหันเสด็จทิศมาดอกพี่น้องมา ขันคำมาแน่จังสียุงเด้อพี่น้องหน้าฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าจะว่าเด้อพี่น้องเรื่องยุงยกไห้เด้อพี่น้อง หน้าฮ้อนเลย เพราะว่าหน้าหนาวมันตายเนาะพี่น้องยุงอ่ะ พอตะเริ่มฮ้อนปุ๊บบางมันแตกออกมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพุ่นพี่น้องทางนึงแล้วก็จะพาพวกแกอ้อมไปเบิ่งข่อยสิอ้อมไปได้บ่ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งข่อยจะพาอ้อมมาเบิ่งดอกไม้ทางนี้พี่น้องมันจะมางามค่ะงามเนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อันนี้เขาเอิ่นว่าดอกอัน ดอกอีหยังกับพี่น้องอันนี้แม่ดอกอันสีม่วงๆนี่นะพี่น้องบอกข่อยแน่ดอกอัน ลาเวนเดอร์เออแม่นบ่พี่น้องแม่นเนาะนี่นี่นี่อุ้ยที่เขาเอาไปเฮ็ดน้ำหงน้ำหอมเอาไปเฮ็ดมัน ใส่ในตู้เสื้อผ้าให้มันดับกลิ่นแม่พี่น้องข่อยสิเด็ดเอาอยู่ได้พี่น้องเนี่ย ต้นลาเวนเดอร์เนี่ยพี่น้องเนี่ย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  แค่นี้ยังงามค่ะงามแน่แต่พี่น้องเมื่อมึงข่อยสิเด็ดเอามันเมียบ้านข่อยน้ำ อยู่บ้านข่อยก็มีอยู่พี่น้องแต่ปานนี้มันคือสิแก่เบิดแล้วล่ะนี่ เดี๋ยวข่อยสิเด็ดเอามันอยู่พี่น้องมันงามค่ะโพดแม่พี่น้องเบิ่ง แล้วเบิ่งป้านี่ต้นดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นโทนสีชมพูอ่อนเด้พี่น้องเนี่ยเนี่ย ชมพูอ่อน แล้วก็สีอันบานเย็นที่พี่น้องเนี่ย ผสมกันเนี่ยนะ อุ้ยแต่ ว่าขี่จักรยาน อันนี้ก็เป็นสีชมพูอ่อน นี่พี่น้อง นี่พี่น้องชมพูอ่อน อันนี้ก็เป็นขาว ขาวอ่อนๆชมพูอ่อนพี่น้องโอ้ยช่วงหน้านี่ ตอนนี้มันสิเป็นดอกอันนี้ล่ะพี่น้องหลายกำลังหลายพี่น้องดอกอันนี้เนี่ย เนี่ยเบิ่งดูนะพี่น้องโอ้ยดอกงามเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นหมองสนามเด็กเล่นเนี่ยหมองนี้พี่น้องเนี่ยเบิ่ง งามคักว่าพี่น้องดอกไม้เบิ่งเบิ่งพอแก้วเบิ่งพี่น้องพอละ มันจะเป็นปาร์คน้อยๆเป็นสวนน้อยๆดอกพี่น้องนี่เบิ่ง แล้วก็จะพาไปขึ้นคันไดไปเบิ่งนี่แล้วพี่น้องว่ามัน มันไปทางพุ่นไหนบ่ก็เห็นดอกไม้งามงามเนี่ยพี่น้อง น้องก็จะพาพอแก้วไปเบิ่งนะพี่น้อง นี่มันจะเป็นคันไดให้ค่อยขึ้นพี่น้อง ก็จะมาสำรวจตรวจตาบ้างพี่น้อง อ่านี่เป็นทางยางทางพุ่นอ๋อ แต่ก็จะออกนั่งไปพุ่นพี่น้องก็จะออกนั่งไปพุ่นพี่น้อง เขาก็จะเฮ็ดมาไว้ให้นั่งพี่น้องนี่ นี่ มาไว้ให้เฮานั่งเล่นพี่น้องนี่ พุ่มดอกไม้อีกสองพุ่มพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งดอกอันนี้หนาวนี่มันสมางามคักงามเนี่ยแต่พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง แดงจึ้งคึงอยู่พี่น้องเบิ่งสีนี่งามคักเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง นี่ นี่ มองนี่มันสิมีตั้งแต่สีนี่พี่น้องเบิ่ง เป็นสายทางไปเลยพี่น้องเบิ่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 งก็ งามคักเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเป็นอพาร์ตเมนต์เบิดเด้อพี่น้องทางเนี่ย เจ้ามาเซาอยู่กันไหมพี่น้องเนี่ยอืม พวกเราพี่น้องมันจะเป็นอพาร์ตเมนต์นาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หน้าน้ำมีเอ็มซิมเนี่ยพี่น้อง หน้าน้ำว่ามีคนได้พี่น้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปย่างหาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะเออพามาเบิ่งปากมองนี่ปากมันก็มีซ้ำนี่แหละเนาะจ้าเนาะมึงดูนะพี่น้องเขาเฮ็ดดอกไม้งามงามพี่น้องว่ะว่ะ ว่ะ เป็นซุ้มไหมพี่น้องเบิ่งเบิ่งแล้วเขาจะให้เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องว่ะ งามงามพี่น้องว่ะนะ ก็ล่ะ เฮ็ดงามดีเนาะพี่น้องเนาะว่าล่ะ มองนี่สิเป็นหยังเป็นโรงแรมพี่น้องโรงแรมสามดาว ดอกไอ้หยังพวกพี่น้องน้อยๆนี่งามงามเบิ่งเบิ่งก็ล่ะ อืม ดอกงามเนาะพี่น้องเบิ่ง ขอซ้อนเลยพี่น้องก็เห็นดอกไม้บ่ได้